มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับจากเหตุโครงสร้างอาคารคอนโดมิเนียมริมแม่น้ำเจ้าพระยาทรุดตัวครับขณะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและวิศวกรผู้ควบคุมงานตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารก่อนเข้าไปให้การช่วยเหลือด้านในครับ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงนำอุปกรณ์เข้าไปตรวจสอบหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตบริเวณไซต์งานก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งใกล้กับแยกบางโพครับ ในที่เกิดเหตุเป็นโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ลักษณะเป็นอาคารชุดพักอาศัยจำนวนประมาณ 27 ชั้น 1 อาคาร กำหนดระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายน 2563 และสิ้นสุดวันที่ 3 มีนาคม 2565 เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเพราะว่าโครงสร้างอาคารทรุดตัวครับขณะที่มีการเร่งเทพื้นคอนกรีต โดยขณะนั้นมีคนงานทำงานอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุจึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 คนทยอยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง และพบผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในอาคารจำนวน 1 คน ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณ 24 นาฬิกาของคืนวันที่ 30 เมษายน ปกติเวลานี้โครงการจะหยุดการทำงานแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นได้ยินเสียงดังออกมาจากด้านในโครงการ จากนั้นครับเห็นรถยนต์ของคนงานนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 3 คนไปส่งที่โรงพยาบาล และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปในจุดเกิดเหตุนำตัวผู้บาดเจ็บอีก 2 คนไปส่งโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะครับ